ปรารถนาให้เธอมีความสุขกายสุขใจนะอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวเมตตานะ เมตตาแปลว่ารักและปรารถนาดีใช่ไหมคะ ในตัวปรารถนาดีตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า เขาเนี่ยนะถ้าสมมติว่าอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราไม่ได้เอาของไปให้เขา แล้วเมตตาเราเกิดสมมติเราแผ่เราสวดมนต์เสร็จเมตแผ่เมตตาอย่างเงี้ยนะ เมื่อสวดมนต์เสร็จจิตเราเป็นกุศล ตรงนี้แหละมันมีพลังบุญบุญมันเกิดมีพลังเมื่อมีพลังแล้วเราก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์อย่างนี้นะ ให้เขามีความสุขกายสุขใจ แล้ว ทีนี้สัตว์ที่ เราแผ่ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเขา มีความลำบากกายลำบากใจหรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าสมมติเรานั่งสวดมนต์อยู่ที่นี่ค่ะครู สมมติเรานั่งสวดมนต์อยู่ที่นี่ เสร็จแล้วจิตของเราเป็นบุญ เมื่อจิตเป็นบุญเนี่ยมันก็เบาอ่อนควร พวกนี้มันมันเกิดขึ้น เมื่อจิตงดงามขึ้นมาแล้วเนี่ยพร้อมที่จะแผ่ออกให้เขามีความสุขกันใช่ไหมคะ เราไม่รู้หรอกสมมติเราแผ่ในนี้ก่อน เรามองไม่เห็นหรอกว่าใครกำลังลำบากอยู่ใช่ไหมคะ แต่พวกเขาลำบากแน่นอน เพราะลำบากโดยสภาวะธรรมลำบากไหมคะ นั่งอยู่ก็ลำบากไหม ยืนเดินนั่งนอนลำบากไหมคะ ลำบาก สัตว์เหล่านี้กำลังได้รับความลำบากอยู่ในเรื่องของอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ ในเรื่องของอิริยาบถย่อยทั้งหลาย ลำบากไหมฮะ ในขณะที่เขาอยู่อย่างเนี้ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาสบายใจหรือเปล่า เขาอาจจะมีความทุกข์ใจ มากมายมหาศาลก็ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราไม่ทราบไงแต่เราก็แผ่ออกไป สัตว์ใดก็ตาม ที่กำลังทุกข์กายทุกข์ใจอยู่อย่างนี้นะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไปแล้วอย่างนี้นะอันนี้เหมือนกับว่าเราเอาบุญให้เขาถูกไหม ก็ปรารถนาดีกับเขาต่อไปว่าเมื่อมีความสุขกายสุขใจแล้วใช่ไหมคะพ้นจากความทุกข์แล้ว ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดแสดงว่ากรุณามา โดยที่ไม่ต้องมีของไปแต่ว่ามีบุญ บุญที่เกิดกับจิตเราอะที่เราภาวนาเสร็จใช่ไหมคะ เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่มีวัตถุนะ คุณครูนวพรทันไหมคะ
มันมันก็เป็นสองอย่างได้
ไม่มีวัตถุนะ ไม่มีวัตถุเอาไปให้เขานะอันแรกเมื่อกี้เนี่ย อธิบายเรื่องการให้วัตถุใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ไม่ไม่มีวัตถุแต่ว่าเป็นเป็นถ้าว่าโดยวัตถุตรงนี้ก็คือเรื่องราว แต่ว่าวัตถุสิ่งของเนี่ย วัตถุสิ่งของไม่มี วัตถุเนี่ยจะเป็นพวกข้าวเป็นพวกน้ำก็ได้เรื่องราวก็ได้ไง แต่ถ้าเรื่องราวมุ่งหมายว่าเราสวดมนต์อยู่ที่นี่พอสวดเสร็จแล้วบุญเราเกิดกับใจ ใจเป็นบุญเสร็จก็เอาบุญที่มีนี้แหละแผ่ไปให้เขา แผ่ไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะสัตว์ที่อยู่ในนี้ทั้งหมด ทั้งสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์มากเท้าสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหมดที่อยู่ในผืนแผ่นดินนี้ ได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจโดยสภาวะอยู่ ใช่ไหมคะ สัตว์บางชนิดกำลังหากินอยู่เนี่ยเราไม่รู้ไง กำลังหาของกินอยู่ซึ่งบางทีอาจจะท้องแห้งอยู่ก็ได้ใช่ไหม อย่างเงี้ยคือเราแผ่ไปบอกว่าเนี่ยขอให้ท่านจงได้รับบุญรับกุศลของข้าพเจ้า บุญของเรานี่แหละจะทำเป็นตัวกรุณาออกไปให้เขา เมื่อเขาได้รับบุญแล้ว ก็ขอให้เขามีความสุขกายสุขใจให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับของที่ให้ ถูกไหมฮะครูคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบุญล้วนๆเนาะอันนี้เอาบุญกรุณา บุญเมตตา ได้ใช่ไหมคะเข้าเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่านั่นแหละเป็นอย่างนี้ค่ะ มีใครสงสัยตรงนี้อีกไหมคะ
ก็ก็ยังเข้าก็เข้าใจว่ากรุณานี้เป็นได้ทั้งรูปธรรมและนามธรรมใช่ไหม
กรุณาเนี่ยมันเป็นนามธรรม ทำไมถึงบอกเป็นนามธรรมเพราะเป็นเจตสิก ถูกไหม กรุณาเป็นเจตสิกเป็นนามธรรม จับต้องสัมผัสไม่ได้
อ้าวแล้วเรา
กรุณาเกิดจากใจของเราเองว่าโดยเรานะกรุณาต้องเกิดที่ใจของเรา
เป็นเจตสิก
ถ้าไม่เกิดที่ใจของเราไปเกิดกับสัตว์เหล่านั้นกรุณาก็อยู่กับสัตว์เหล่านั้น มีเหมือนกันเมื่อกรุณาเกิดกับเรา เราขวนขวายเอาวัตถุ ก็ดี ขวนขวายเอาบุญก็ดี เอาไปกรุณาก็คือไปมอบให้กับสัตว์ที่กำลังได้รับลำบากอยู่ เข้าใจนะคะเพราะนั้นกรุณานี่ไม่ใช่วัตถุ
ไม่ใช่วัตถุเลย
ไม่ใช่
มันต้องเกิดจาก จาก
เราต้องแยกนะเข้าใจคุณครูกบนะคะ เอ่อไม่ปนกันนะเอ่อต้องไม่ปนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงเจตสิก ตัวเจตสิกนี่ก็คือนามธรรม นามธรรมชนิดนี้เกิดที่หัวใจ เกิดที่หัวใจนะคะ
กรุณากร
เมื่อ เมื่อนามธรรมชนิดนี้ที่ชื่อว่ากรุณาเกิดที่หัวใจของเราเอง เรามี ปัจจัยสี่ก็ดี มีบุญก็ดี ที่เกิดกับตัวเราเอง เราถึงจะมอบให้เขาได้ใช่ไหมคะ แต่การที่เราจะมอบให้เขา บุคคลผู้ที่จะได้รับมอบนั้น จะต้องเป็นผู้ลำบาก ถูกไหมฮะ ในความลำบากตรงนั้นเนี่ยถ้าเขาขาดปัจจัยสี่คือเขาลำบากปัจจัยสี่ ถ้าเขากำลังลำบากในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจในอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนอยู่อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ตามสภาวะธรรมถูกไหมฮะ